ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับผมครับสำหรับคลิปนี้ครับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยก้าวพารวยครับผมจะมาคุยกันครับผมก่อนหวยลาวพัฒนาออกครับผมกับบ่าวแหลมพารวยครับผมครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมที่กำลังเข้ามาติดตามครับผมเบิ่งตัวเลขแนวทางครับผมเบิ่งสูตรคำนวณเนาะครับเนาะว่าครับงวดนี้ครับตัวเลขแนวทางที่เฮามักครับจะมีในสูตรครับสามสูตรของบ่าวแหลมกันหรือเปล่าเนาะพี่น้องครับพี่น้องห้ามพลาดครับผมครับคลิปดีๆแบบนี้ครับผมเฮ็ดให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคหมานกันแทบทุกงวดครับผมครับสำหรับงวดนี้พี่น้องเข้ามาติดตามเบิ่งกันเลยครับพี่น้องครับสำหรับตัวเลขครับผมในงวดที่ผ่านมานะครับเนาะครับผมครับ ตัวเลขแนวทางตัวจับครับพี่น้องครับตามสูตรครับผมของบ่าวแหลมเนาะพี่น้องครับมีตั้งแต่เจ็ดครับพี่น้องครับบ่มีศูนย์ซึ่งสอง สามปีมานี่แต่คำนวณครับผมเพิ่งหลุดเพียงสองครั้งครับผมครับคืองวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องครับตามสูตรนะพี่น้องครับเดินยาวครับผมครับสำหรับงวดนี้พี่น้องก็มาวิเคราะห์ไปน้ำกันครับพี่น้องจะไม่ได้พลาดตัวเลขแนวทางดีๆกันเนาะครับเนาะ
เนาะอืม เพราะว่า มันดังคัก ติดศูนย์นี่บ่มีขาย
ครับมาเบิ่งกันเลยครับผมสำหรับครับผม
บัดนี้เลขออกบ่ตรงมือซ้ำบาด
ครับ สำนักแรกครับผมครับไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของแต่ละสำนักกันก่อนครับผม
หนีสูตร นี่ล่ะตัวมันสิกินคน
ครับสำหรับสำนักแรกครับพี่น้องครับมาเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับเนาะของพ่อแต้มครับผม
อืมหนีสูตรเฮา เออ
ขออนุญาตนะครับเนาะขยาย
เออวันอังคาร
ลงอีก ครับผมพี่น้องจะได้เห็นกันชัดๆครับ
ปีกายนี่ออกออกตรงมือเด้วันที่หนึ่งเด้ นี่ปีนี้เขามาสับเปลี่ยนว่า
ขออนุญาตเด้อพี่น้อง
บ่แม่นปีกายมันบ่ตรงมื้อเข้าพรรษาเด้ ปีนี้มันตรงมื้อเข้าพรรษาเด้
อ่ะ พี่น้องได้เห็นชัดๆกันครับ
นั่นล่ะปีกายบ่ตรงมันมันบ่ตรงมือกับวันสามวันที่หนึ่งเด้ปีกายเห็นบ่ ปีนี้ ตั้งปีก่อนนี่ตรงนี่ปีก่อนนี่ ปีก่อนนี่ออกหนึ่งเจ็ดมันบ่
โอ้
ออกมาวันที่สามสิบที่ละติดโควิดพร้อม เห็นว่าปีนั้น บัดนี้ปีกายตรงอยู่
ครับหลุดขอบนิดนึงแล้วพี่น้องเลขห้าศูนย์
ปีนี้ออกผิดอีกสามสิบเอ็ดอีก
ครับผมพี่น้อง ครับสำหรับตัวเลขแนวทางของพอแต้มครับผมก็วิ่งมาที่แปดกับเก้าครับผมครับสำหรับตัวเด่นๆพอแต้มเด่นให้พี่น้องครับผมหกหางแต่ว่าเด่นอีหลีคือห้าแปดกับห้าเก้าเด้อพี่น้องครับผมอย่าลืมเอาไปพิจารณากันเบิ่งครับเบิ่งเปรียบเทียบกันไปเลยพี่น้องครับกับอีกหลายๆสำนักครับผมครับเบิ่งของครับท่านอาจารย์เซียนหนองคายครับพี่น้องครับกับตัวเลขแนวทางเนาะครับเนาะลาวพัฒนาครับผม ครับสำหรับเซียนหนองคายครับผม
คล้ายๆว่าเขาไปซื้อสินค้าเขา
วิ่งเด่นศูนย์รองหนึ่งครับพี่น้อง
ให้เลขมา
ครับสำหรับตัวเด่นๆครับผม
เก่งที่สุดในเมืองไทยอันดับหนึ่ง
ครับตัวเด่นนะพี่น้องครับ
คันเลข
ตัวเด่นของเซียนหนองคายมีหกหางครับผมครับ
อืม
มีห้าศูนย์ สี่ศูนย์ สามศูนย์ครับผมห้าหนึ่ง สี่หนึ่ง สามหนึ่งครับผมครับฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับผมอย่าลืมครับผมเอาไปพิจารณากันเบิ่งนะครับเนาะ
เขาสิมีสุดที่ที่เสนอเขาออกมาเป็นตัวเลขตัวตั้ง
ครับพี่น้องครับมาเบิงสำนักต่อไปครับผมครับของท่านอาจารย์เซียนนาดีครับพี่น้องครับสำหรับตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์เซียนนาดีครับผมครับเลขวิ่งแปดกับหนึ่งครับพี่น้องสำหรับตัวเลขแนวทางจับคู่มีแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสองครับผมหนึ่งสอง ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ครับพี่น้องตัวระวังตัวกันของเพื่อนศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่งฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับผมเอาไปพิจารณากันเบิ่งนะครับเนาะ
ห้าสามเลยงวดนี้
ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางครับผมครับของท่านอาจารย์เซียนคนริมทางครับพี่น้องมุนจักน้อยเด้อพี่น้องครับค่อยพิจารณาขยายเบิ่งกันเอาครับผมครับสำหรับเลขวิ่งบนครับพี่น้องเจ็ดกับแปดล่างศูนย์กับหนึ่งครับผมครับสำหรับเด่นเด่นมีเจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง แปด หนึ่ง แปด สองครับผมล่าง
เออหกสาม
ตัวเด่นศูนย์เจ็ด
สาม
ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปดฝากพี่น้องเอาไปพิจารณากันเบิ่งตัวร่องสามตัวก็อย่าลืมพิจารณากันเด้อพี่น้อง
จมยังไงกันเนี่ย
เรียกผู้บาตะเกาสามตัวแตก ห้าหกสาม
คนบ่เบิ่งมันสิจมอยู่
ครับสำหรับเลขลาวพัฒนาครับผมของเซียนนนท์หนองคายครับพี่น้องครับตัวเลขแนวทางครับผมบนวิ่งรูดครับผมศูนย์กับห้าล่างวิ่งรูดแปดกับเก้าครับผมครับสำหรับเด่นๆของเลขบนอาจารย์เนาะครับเนาะสองศูนย์ สองห้าครับผมพี่น้องอย่าลืมนะครับสองศูนย์นี่ชนกันหลายสำนักครับผมครับสำหรับเลขบนเลยครับพี่น้องโมเมนลางครับสื่อบนลางเอาไว้ครับบ่เสียหายนะครับเนาะครับพิจารณากันดีๆครับผมครับกับตัวเลขแนวทางครับผมครับสำหรับเลขล่างครับพี่น้องครับล่างวิ่งรูดครับผมแปดกับเก้าครับผมครับพี่น้องก็อย่าลืมพิจารณากันเบิ้งครับผมกับตัวเลขแนวทางครับผมแปดเก้า แปดหนึ่งครับผมแปดสองนะครับเนาะสำหรับล่างครับท่านอาจารย์กายมาเพียงสามหางสามคู่ ครับ เสียงดังแน่เด้อพี่น้องครับผม เสียงคนสตาร์ทรถอยู่รอๆนี่แหละพี่น้องครับ คนกับมอมันคนทางเงินดอกพอเก้าแปดนี่พี่น้องเลยครับผมครับสำหรับวันจันทร์ที่สามสิบเอ็ดได้พี่น้องลาวพัฒนาของปู่สมหวังครับผมเลขวิ่งหกกับสามครับพี่น้องเด่นเด่นสามหาหกสามเด้อครับผมครับสำหรับเลขสามตัวเลขสี่ตัวพี่น้องก็อย่าลืมพิจารณากันเบิ้งครับผมครับ ไปเบิ้งครับผมสำนักต่อไปครับผมของปู่กูแก้วครับพี่น้องครับสำหรับตัวเลขแนวทางของปู่กูแก้วครับผมเลขวิ่งปู่ให้มาที่แปดกับเก้าครับผมเด่นเด่นเลยสี่ แปด สี่ เก้า ห้า เก้าครับผมครับสำหรับตัวร่องพี่น้องก็อย่าลืมพิจารณากันเบิ้งครับผม
เอาไปนั่งมันมันเนี่ย เราคนกับเบิ่งดีดีนี่ลงคอยฟังจิต
ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางครับผมของท่านอาจารย์ครับผมเซียนพิมายครับพี่น้องลาวพัฒนาครับผมบนวิ่งรูดครับพี่น้องเด่นศูนย์รองหนึ่งครับพี่น้องครับสำหรับตัวเลขจับคู่เด่นเด่นมีศูนย์ สี่ ศูนย์ หนึ่งครับผมสี่ หนึ่งครับผมครับสำหรับตัวกันนะพี่น้องศูนย์ สอง ศูนย์ ห้าครับผมให้ระมัดระวังตัวกันเด้อครับผมมาชนกันอีกแล้วครับผมศูนย์ สองนะพี่น้องเนาะครับ
สัญจรบ่งวดสัญจร
ครับสำหรับตัวเลขแนวทางครับผมของปู่โคราชครับผมครับตัวเลขแนวทางของปู่โคราชครับผมบนวิ่งศูนย์ครับผมล่างวิ่งห้าครับผมครับสำหรับเลขบนครับผมก็มีเก้าศูนย์ ศูนย์ ห้าครับผมเด่นเด่นล่างก็มีหกห้า ห้าสี่ครับพี่น้องเด่นเด่นกันเลยครับผมครับอย่าลืมเอาไปพิจารณากันเบิ่งครับมาเบิ่งต่อเลยครับพี่น้องตัวเลขแนวทางของปู่ศูนย์เจ็ดครับผมครับสำหรับตัวเลขแนวทางของปู่ศูนย์เจ็ดครับผมบนวิ่งรูดสองล่างวิ่งรูดแปดครับผมเลขบนหนึ่ง สอง สอง สามครับผมเลขล่างครับพี่น้องเจ็ด แปด แปดเก้าครับผมครับสำหรับ บ่าวแหลมครับผมพี่น้องเรามาระวังเลขเจ็ดแปดล่างเอาไว้ดีๆเด้อพี่น้องครับสำหรับงวดนี้เนาะครับเนาะบ่าวแหลมฟันให้พี่น้องครับสำหรับเลข เลขบนก็คือสองศูนย์ครับผมครับพี่น้องให้ระวังขั้นผู้ใดมักสี่ตัวก็อย่าลืมเจ็ดแปด สองศูนย์เด้อพี่น้องครับจำไว้เด้อพี่น้องเจ็ดแปดสองศูนย์ครับผมครับตัวนี้สามารถเป็นหลักร้อยได้เจ็ดกับแปดนี่ครับผมครับธรรมาลางครับผมเขาเต็มๆเลยชิดมาครับเลขบนครับมีโอกาสครับพี่น้องที่จะออกสองศูนย์หรือว่าศูนย์สองเนาะครับเนาะครับหลายอีหลีครับสำหรับงวดนี้ครับผมครับกับระมัดระวังกันครับผมครับกับตัวเลขแนวทางครับผมอ่ะสำหรับสำนักสุดท้ายก็คือของบ่าวแหลมเองครับพี่น้องครับตัวเลขแนวทางครับผมของบ่าวแหลมนะพี่น้องครับสำหรับตัวเลขครับผมเด่นสองรองห้าครับผมครับพี่น้องให้ระมัดระวังห้ากับสองครับมีโอกาสมาทั้งสองตัวครับผม ครับถ้าหาบ่มาศูนย์มาแทนได้พี่น้องให้ระมัดระวังครับผมครับ สองนี่ถ้าบ่มานี่สามมาแทนแต่ว่าสองนี่เด่นทุกสูตรมาหมดครับผมก็เลยเลือกที่สองบ่เลือกสามนะครับเนาะครับสำหรับหากับศูนย์เลือกที่ห้าบ่เลือกศูนย์ครับผมครับก็มีผิดมีถูกครับพี่น้องครับสำหรับพี่น้องที่เข้ามากันแล้วก็อย่าลืมพิจารณากันเบิ่งตัวเลขของบ่าวแหลมมีเพียงหกหางครับพี่น้องแต่ว่างวดนี้ครับในใจอยากลงแค่ตัวเดียวคือสองศูนย์นะพี่น้องครับแต่ว่ามันจะเกินไปเกิดห้ามันผิดพลาดครับผมแต่ว่างวดที่ผ่านมามันผิดพลาดมาแล้วครับงวดนี้ครับเชื่อได้ว่ามีโอกาสครับพี่น้องเข้ากันเต็มๆเลยครับจังไรก็ฝากพี่น้องพิจารณาครับคลิปวิดีโอนี้บ่ได้สนับสนุนให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับผมเล่นการพนันครับผมสำหรับตัวเลขเป็นเพียงแนวทางในการเอาไปเทียบเคียงเอาไปเลือกซื้อเลือกหาเสี่ยงทายนะครับเนาะกับเลขลาวพัฒนาครับผมฝากพี่น้องเอาไว้ครับผมโดยความห่วงใยจากบ่าวแหลมพารวยครับพี่น้องครับสำหรับตัวเลขแนวทางครับพี่น้องกลับมาเบิ่งนะครับเนาะตามสูตรครับผมเอาสูตร ที่มันสีชัดๆจักหน่อย
ไม่ได้ลากกับไม่ได้ เอาหน้ามันนี่
ครับพี่น้องมองเห็นกันบ่ครับผมครับสำหรับสูตรครับผม
สามสี่ไม่มีของ สามสี่ห้าสาม
ครับพี่น้องมองเห็นกันเนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขที่มันเด่นๆครับผม
พวกตัวเลย
ครับตัวเลขที่เด่นอยู่นี่จะมีศูนย์ครับพี่น้องครับเลขศูนย์เด่นสุดๆในสูตรของบ่าวแหลมเลขสองกะเด่นครับพี่น้องครับสำหรับสูตรหนึ่งครับพี่น้องลองเบิ่งสูตรหนึ่งครับผมสูตรหนึ่งนี่ตัวมาจับก็คือตรงนี้เป็นขีดตรงกลางเด้อพี่น้องครับ
เอาตัวข้างล่าง
ขีดตรงกลางครับผม
ทั้งบนทั้งล่างตัวนี้
พี่น้องเอาฝั่งนี้กับฝั่งนี้มาจับกันเบิ่งแล้วพี่น้องสิได้เลขครับผมพี่น้องลองสังเกตเบิ่งครับสำหรับเลขเด่นเนาะครับเนาะเด่นๆเลยของสูตรหนึ่งจะมีห้า
นั่นแล้ว
สำหรับเลขสูตรสองจะมีสองกับศูนย์พี่น้องสองนี่เด่น
เตรียมค่ารหัสติ๊กอยู่นี่โลด
สำหรับสูตรสามครับพี่น้องศูนย์เด่น ครับผม ครับเวลาจับพี่น้องสามารถเอาสูตรนี้จับกันได้ครับผมหรือเอาสูตรหนึ่งมาจับกับสูตรสามได้ครับผมครับ
มันซื้อได้อยู่ว่า
พี่น้องเอฟ ซีค่อยๆพิจารณาค่อยๆเทียบเคียงค่อยๆจับกันได้พี่น้องเดี๋ยวพี่น้องจะเข้าใจกันเอง
คันว่าอยากซื้อโทรไปหาผมโลดซื้อได้ บ่มีอั้นบ่มี นั่นนอกจากเต็มซื่อๆเต็ม
ครับสำหรับเลขวิ่งครับผมครับศูนย์กับห้ามาตัวหนึ่งแน่นอนเลขวิ่งสองกับสามมาตัวหนึ่งแน่นอนครับผมครับสำหรับตัวเลขแนวทางครับผมของบ่าวแหลมที่เลือกเอามาจับให้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับเนาะก็จะมี ครับขออนุญาตครับจะมี ห้าครับผม ครับ ห้ากับสองครับผม
วันที่สามสุดท้าย
ครับเลือกห้ากับสองเอามาจับคู่ครับผมกับครับผมแปดเก้าศูนย์นะพี่น้องเนาะครับแปด
วันที่สองไปแล้ว
เก้า
เดี๋ยวสุดท้าย
ศูนย์ครับผมครับ
ที่สี่ที่ห้าที่สองแล้ว
ห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์สองแปดสองเก้าสองศูนย์ครับพี่น้องครับที่บ่าวแหลมเด่นให้พี่น้อง
เดี๋ยวที่สาม
เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน
มาลุ้นรางวัล
สองศูนย์ครับผมชัดเจนนะพี่น้องเนาะต้องขอประทานอภัยปากกาแท่งหน่อยแต่ก็พยายามสิขยายพี่น้องเบิ่งครับผมสำหรับสองศูนย์ครับผมพี่น้องงวดนี้บ่าวแหลมกล้าฟันเพราะว่าสูตรสองนี่มีสองศูนย์ครับผมครับสูตรสองมีสองศูนย์สูตรสูตรสามก็มี
มาลุ้นรางวัลเด็กลอตเตอรี่นะ บ่บ่ได้ซื้อ
สองศูนย์ครับพี่น้องครับมีสองศูนย์ครับ สำหรับเลขห้าครับอยู่สูตรหนึ่งครับ
ว่าแห้ง
มีโอกาสเลยแหละครับผมครับฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนเด้อครับที่เข้ามาติดตามรับชมเบิ่งตัวเลขแนวทางครับผมนำบ่าวแหลมครับผมคุยกันก่อนหวยลาวพัฒนาออกกันเนาะครับเนาะกับบ่าวแหลมพารวยงวดนี้ครับผมขอให้พี่น้องครับผมปังๆกันเด่นเพียงตัวเดียวหางเดียวครับพี่น้องครับสำหรับ บ่าวแหลมมักเนาะพี่น้องพี่น้องอันนี้คือเลขบน บนล่างไว้เด้อพี่น้องครับสำหรับเลขล่างที่บ่าวแหลมห่วงเนาะพี่น้องก็คือห่วงหลักเจ็ดครับพี่น้องครับห่วงหลักเจ็ด
เลขมาแดง
ห้าหกเจ็ดนะพี่น้องเนาะห่วงหลักเจ็ดห่วงหลักเจ็ดนี่เจ็ดยังดิ
ครับวะ อืม
เจ็ดแปดครับพี่น้องห่วงเจ็ดแปด ถ้าสมมุติว่ามันมาเจ็ดแปดล่าง
มาซ่องมาแดง
ครับผม
ก็สาม
เจ็ดแปดล่าง แสดงว่าสองศูนย์นี่เป็นเลขบน
ผู้
ครับ
ผู้ อาจารย์นั่นพ่อใหญ่ไชยชนะ
สำหรับเลขสามตัวก็จะเป็นแปดสองศูนย์
เราบอก
ครับหรือเจ็ดสองศูนย์ก็ได้พี่น้องครับแต่ว่า
หกสามนะ เราให้เป็นต้นหางว่า
เลขบนพี่น้อง
มีเด็กน้อย
งวดนี้
ผู้หญิงสองคนเอาสบู่มาให้สามโหล
บนนี่ บ่สองศูนย์กับศูนย์สองเด้อพี่น้องให้ระวังเพราะว่า
สามโหลเราว่า
เลขบน หลักหน่วยเป็นเลขสองพี่น้องบน
เราก็วางสิผู้หญิงสองคน
บนหน่วย
แต่ว่าเอาสบู่มาให้สามสามโหลเราย้ำว่าสามโหล
ครับเลขสองครับผมบนหลักหน่วยเป็นเลขสองครับผมครับดังนั้นพี่น้อง
ผู้ใดเฮ็ดจังไดไม่ออกว่าว่า
โอกาสที่จะเป็นไปได้อีกหนึ่งก็คือ แปด
สิบสองสามสามสิบหก
ศูนย์ สองครับผมให้ระวังเด้อพี่น้อง
แต่ว่าเราว่าให้ติให้ เทียนไว้นำเด้อ
ครับถ้าเลขล่างมาตัวนี้นะพี่น้องครับ
เก้าสาม
นั่นล่ะ
พี่น้องจะโชคหมานกันเลยอย่าลืมครับผมพิจารณากันให้ดีเนาะครับเนาะกับตัวเลขแนวทางครับผมลาวพัฒนา
เท่านั้น
อาจารย์
ครับด้วยความห่วงใยครับผมจากบ่าวแหลมพารวยครับขอให้พี่น้องโชคหมานครับผม
นี่ที่เป็นของ
ปังๆกันทุกผู้ทุกคนครับกับเลขลาวพัฒนาครับผม
มาแล้ว
ในงวดประจำครับผมวันจันทร์
ว่าลงเมื่อวานนี่ได้ได้เบิ่นเมื่อนเลย
ที่สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับเลขลาวพัฒนาบ่าวแหลมพารวยครับพี่น้องครับพี่น้องจดสูตรเอาไว้พี่น้องจะรู้ว่าครับหวยออกมา
นี่แหละ
อยู่นี่มีบนล่างแน่นอนถ้าบ่บนล่างจะมีบนหรือล่างครับแต่ละงวดเขาทุกงวดครับผมครับ
ตัวเดียว เออ
พี่น้องเบิ่งแล้ว
น้องเขา
ก็อย่าลืมครับผมครับติดตามมาไว้เพื่อพี่น้องจะบ่ได้พลาด
แต่ว่าเองเนาะ
โอกาสดีๆเนาะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมบ่าวแหลมก็ต้องขอตัวลาพาจากพี่น้องไว้ก่อนครับทั้งทั้งช่องของกาวพารวยครับผม
ตรงได้ตัวนี้แหละเขาบอกว่าตรงมือ
ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ขอให้พี่น้องโชคหมานร่ำรวยทุกคู่ทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ยครับมื้อแลงสองทุ่มครึ่งโดยประมาณครับผมครับขอให้พี่น้องปังๆกันทุกคู่ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมก็ต้องขอตัวลาพาจากพี่น้องไปก่อนเจอกันใหม่หลังหวยลาวพัฒนาออกครับพี่น้องสวัสดีครับผม
ฝันว่าอะไรเขากองสลาก